ชุบ ชุบ ชุบเนี่ยเกมมาคับให้ตายอ่ะทุกคนนี่ 2,000 สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel แนวแนวนะครับวันนี้อยู่เกม Free Fire นะ Free Fire อัปเดตกิจกรรมอีกแล้วใช่ไหมครับก็ลงช้ากว่าคนอื่นนะฮะยอดวิวอาจจะน้อยอีกแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ได้ทำเพื่อยอดวิวนะฮะทำเพื่อทุกคนนะครับก็หลายคนนะครับก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับกิจกรรมมันอยู่ตรงไหนนะครับสายฟรีนะครับเป็นกิจกรรมโมโคคิดถึงโมโคนี้นึกถึงเกมสมัยแต่ก่อนไอยุคแต่ก่อนตอนแบบอายุเรา 2-3 ขวบอะไรเงี้ยครับเวลาเราเล่นเกมเนาะโมโคจัมป์นะครับทุกคนเคยเล่น Cookie Run หรือเปล่าคล้ายๆแบบนั้นเลยนะครับก็จะมาบอก trick หรือว่าการเล่นนะครับง่ายๆเนาะสำหรับโมโคจัมป์หรือว่าเทเลเนอร์ <laughs> ไม่ใช่นะครับวันหนึ่งเราจะมีหัวใจ5ดวงนะครับพี่บอมลองเล่นไปละ1ดวงกดมุมมัวได้มา21นะครับผมก็เอาง่ายๆคือให้เรากดกระโดดนะครับไปเรื่อยๆนะครับแนะนำเล่นในโทรศัพท์จะได้เยอะนะครับในคอมมันคลิกยากนะครับเนาะของรางวัลก็จะตามนี้นะครับก็ให้หาเหรียญเอามาแลกนะครับ รางวัลใหญ่สุดก็คือเป็นกระเป๋านะครับที่พี่บอมบอกไว้รีวิวไปเมื่อเช้านะครับแต่รีวิวตอนนี้ก็น่าจะทันอยู่นะครับก็มาเลย มันมีเสียงด้วยนะทุกคนขออนุญาตปิดเสียงนะครับเนี่ยให้เรากดกระโดดอย่างเงี้ยครับ ไปเรื่อยๆอย่างงี้ปุ๊บ ปุ๊บอย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆนะครับก็คือเอาง่ายๆคือกระโดดนั่นแหละนะครับทุกคนเกมกระโดดดีๆนี่เองนะครับเนี่ย ก็กระโดดไปเรื่อยๆครับคลิกกระโดดกระโดดไปเรื่อยๆนะครับแล้วแต่เราอ่ะเราจะทำได้ถึงตอนไหนยังไงนะครับนู่นอ่ะทุกคนเคยเล่นอยู่แล้วผมว่ากระโดดอย่างเงี้ยนะครับโคตรง่ายเลยนะครับ เนี่ยกระโดดไปเรื่อยๆนะครับผมเห็นไหมชิวๆ easy easy แล้วผมก็กระโดดจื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 ดไปเรื่อยๆนะครับตืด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 ร้องเพลงด้วยก็ได้นะฮะ ลันว่ารู้ว่าเรานั้นเสี่ยงไป ฉันไม่รู้ว่ารักนั้นคืออะไร <laughs> ร้องเพลงก็มา <laughs> นี่ว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ย้อนเพลงนี่แหละนะครับเห็นไหมเล่นแป๊บเดียวเองนะครับทุกคน500-600แล้วเนี่ยนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับเห็นปะ โคตรง่ายเลยทุกคนเนี่ยทุกคน3 turn วันเดียวก็ได้จะได้แล้วนะครับทุกคนนะครับประมาณนี้แหละทุกคน กดไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับชิวๆ easy easy นะครับผมนะก็เล่นไปเรื่อยๆครับถ้าพี่บอมไม่หยุดนี่คือแบบไม่ตายนะครับจริงๆนะครับก็เห็นไหมแป๊บเดียวได้มาเป็นพันนะครับทุกคนโคตรง่ายเลยแล้วก็นี่ครับ จึ๊กอย่างเงี้ยครับเฮ้ยสุ่ม item เสริมอะไรไม่รู้นะครับนี่ไปที่ร้านค้าผมได้มา 1,000 กว่าแล้วทุกคนเดี๋ยวดูนะครับ เฮ้ย นี่โมโคจัมป์นะครับเห็นปะ มันก็จะมีให้แลกรางวัลผมได้มา 1,000 1,000 แล้วนะครับ ตอนนี้คือได้มาละใกล้ละใกล้จะได้ละ 1,500 3,000 5,000 8,000 12,000นะครับเฮ้ย 12,000 เลยเหรอโอ้โห อันนี้คือผมได้800แล้วก็ 1,500 ใช่ไหมโอเคครับง่ายมากเลยนะทุกคนแค่เนี้ยแค่เรากดเล่นเองนะครับง่ายๆนะครับผมที่ง่ายๆก็คือในโทรศัพท์นะแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยนะครับอาจจะได้แบบกำลังใจเล่นนะครับหรือว่าคุยกับสาวไปด้วยแล้วค่อยเล่นนะครับผมประมาณนั้นนะครับหลักๆเลยนะเป็นไงครับสำหรับทริคง่ายๆนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับน่าจะทุกคนน่าจะเล่นได้เป็นแสนอะวันหนึ่งอะผมว่านะครับ ใครเล่นได้เป็นแสนบอกหน่อยนะครับนะว่าเฮ้ยพี่ผมกดแป๊บเดียวได้เป็นแสนเลยพี่นะ เล่นแป๊บเดียวได้เป็นแสนเลยพี่นะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูอีกสักรอบหนึ่งเดี๋ยวผมลองตั้งใจดูว่าจะได้เท่าไหร่นะครับทุกคนนะครับมา <coughs> ลองตั้งใจดูเมื่อกี้ไม่ตั้งใจนะครับตั้งใจผมบอกเลยได้น้อยแน่เลยครับ ตัวไปครับ นั่นว่าละตั้งใจได้น้อยอ๋อห้ามเหยียบกล่องนะทุกคน ก็โดอุตส่าห์ตั้งใจเล่นอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ใช้เหรียญเล่นเหรอโอเคลองดู เฮ้ย ทำไมมันไม่เหมือนที่เราคิดไว้ทุกคนทำไมผมตายง่ายจัง ลองอีกสักรอบ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ อ๋อเฮ้ยถ้ามันยากขึ้นมันจะมีอะไรไม่รู้รบกวนสายตาเราเหรอเฮ้ย เข้าท่าเข้าท่าทุกคนอ่ะรับไปครับ จบเลยนะครับ โอเค รับสิทธิพิเศษลงเล่น1เกมเพื่อรับสิทธิ์โมโคจัมเพิ่ม ก็คือเราไปเล่นนะครับลงเล่น เราก็จะได้โมโคจัมนะครับเพิ่มเลยก็คือเป็นเทคนิคหาโมโคหาหัวใจนั่นเองนะครับตอนนี้คือพี่บอมหัวใจครบละนะครับเราไปรับสิทธิพิเศษลงเล่นเกม1เกมนะครับมาผมขอไปเล่นก่อนนะครับขอไปเล่นแป๊บนึงนะฮะโหมด อะไรก็ได้นะครับโหมดทั่วไปก็ได้อย่างนี้ตึง เดี๋ยวดูเป็นทิกไปทิก โอเคอันนี้ผมไปลองลงเล่นมาละนะครับเดี๋ยวดูว่าเราจะได้หัวใจเพิ่มหรือเปล่านะครับนี่เห็นไหม นะครับแค่ลงเล่นนะแล้วเราก็ไปต่อครับแค่นั้นเองทุกคนนะฮะอันนี้แหละเล่นอันบนน่ะง่ายสุดนะครับอันที่2อย่าไปเล่นนะครับทุกคน ตายเด้อ เล่นอันที่2นี่ตายเด้อผมไปรับผิดชอบนะครับผมบอกเลยว่าลายหูลายตานะครับ ลายหูลายตามากเมื่อกี้ผมเล่นแล้วผมลายหูลายตาเลยทุกคน ก็กระโดดอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับทุกคนชิวๆนะครับ easy easy นะครับ เราจับทางได้มันง่ายมากๆเลยนะทุกคนนี่ครับนี่ กระโดดไปกระโดดไปมากระโดดไปมานี่แหละครับ ก็คือเอาง่ายๆเหมือนเกมเพย์ครับทุกคนเคยเล่นปะเกมเพย์ ผมรู้สึกพูดไปแล้วรู้สึกว่าแก่จริงๆเลยนะครับ Q&A ยังไม่ได้ทำเลยนะครับเดี๋ยวรอพี่บอมอยู่บ้านก่อนนะทุกคนเดี๋ยวจะทำให้ดูเลยนะครับ Q&A เนาะได้เห็นหน้าพี่บอมแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับหลายคนบอกว่าพี่เปิดกล้องหน่อยพี่อะไรประมาณนั้นนะครับผมอยากเห็นหน้าพี่ขนาดนั้นเลยนะครับนะ จะชิวๆนะครับทุกคนนะครับเฮ้ยมันเร็วจังวะเฮ้ยเร็วเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยเร็วเฮ้ยเฮ้ยเร็วเกินใจเย็นพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มเมืองกรุง เฮ้ยเร็วเกินทุกคนดูดิ เหมือนเราอยู่กับที่อ่ะแล้วเราแค่กระโดดแต่ทุกคนประมาณนั้นเองนะครับชิวๆไปครับ เมื่อกี้เราได้1,100เนาะ ต้องได้1,500ใช่ปะ1,500 1,500เป็นเหตุสังเกตได้กระโดด2ชั้นได้ปะเนี่ย ไม่ได้ชัวร์นะครับ1,500เป็นเหตุสังเกตได้ ไม่ได้ชัวร์นะครับทุกคนได้1,500ละ ได้ชุบชุบ ชุบ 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 ชุบเนี่ยเกมมาคับให้ตายอ่ะทุกคนนี่ 2,000 เกินไปเฮ้ยได้ 2,000 เลย 93% ของเกมอ่ะทุกคนดูดิคุณเอาชนะได้อีก 93% ของเกมนะครับแสดงว่าเฮ้ยผมเทพมากๆเลยนะทุกคนดูดิ ได้ 3,000 กว่าแล้วทุกคนก็สามารถรับได้นะครับเห็นไหม รับเลยอย่างนี้นะครับยืนยันไปนะครับซุบซุบซุบไปนะครับ นี่ก็คือรับได้เลยนะครับเราก็เล่นให้ครบหมด120,000 2 วันก็ได้แล้วทุกคนแป๊บเดียวนะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับกิจกรรมแบบนี้นะครับพี่บอมมาบอกทริคแล้วนะครับก็อย่าลืมไปทำตามกันนะครับได้โคตรง่ายนะครับสำหรับคลิปนี้มีผิดพลาดอะไรประการไหนก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ
Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You.